มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกไม่เท่ากันค่ะ ก็คือฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีความใหญ่กว่าฝั่งนี้ เวลาใส่เสื้อในเนี่ยฝั่งนี้จะเต็ม แล้วฝั่งเนี้ยก็คือจะมีช่องโหว่ เวลาใส่บิกินี่ก็คือจะเห็นชัดเลยว่าแบบเออตรงรูปยากมาก แล้วก็เห็นชัดเลยว่ามันเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยลิก็เลยตัดสินใจที่จะมาเสริมหน้าอกกับคุณหมอสมศักดิ์ที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ ซึ่งซิลิโคนที่ลิตัดสินใจทำนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่น JOY Motiva Ergonomix ทู ค่ะ สวัสดีค่ะ มารีนะคะ เป็น Influencer ค่ะ วันนี้นะคะลีมาปรึกษาคุณหมอสมศักดิ์เรื่องของการทำหน้าอกนั่นเองนะคะ ก็สิ่งที่แบบว่าเป็นปัญหาคาใจมากๆเลย ก็คือตัดสินใจมาทำเพราะว่าเวลาถ่ายงานเวลาใส่เสื้อผ้า มันก็จะได้มั่นใจมากขึ้น แล้วก็จะได้ดูสวยมากขึ้น เวลาหันข้างก็จะได้เออดูมีเชฟหันหน้าตรงก็คือจะได้ดูมีแบบเอออวบอิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเสริมหน้าอกทำไมเราถึงเลือกรุ่นนี้เรามันมีความพิเศษของตัวถุงตัวนี้อยู่ข้อดีคือผิวของเขาเนี่ยจะมีผิวที่บางลง
ค่ะ พิเศษ อืมใช่
งั้นมันยังทำให้นิ่มขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้ความแข็งแรงของถุงเนี่ยลดน้อยลงสามารถที่จะทนแรงยืดแรงดึงได้มากขึ้นงั้นข้อดีคือทำให้ มีความนิ่มเป็นธรรมชาติแล้วก็สามารถที่จะดีไซน์แผลที่ใส่ตัวถุงเนี่ยให้เล็กลงได้อันที่สองคือถุงของ Motiva เนี่ยมันจะมีเหมือนมีสีฟ้า
ใช่
ส่องออกมาอันนี้เขาเรียกว่า Blue Seal Blue Seal เนี่ยก็ช่วยป้องกันเรื่องของการ ไหลของเจลที่อยู่ข้างในออกมา สัมผัสกับเนื้อภายนอกของเรา เจลข้างในของเขาเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการที่เวลาเรายืนแล้วเนี่ยเจลมันจะค่อยๆไหลดูเป็นธรรมชาติเหมือนหยดน้ำ
อืมใช่
แต่เวลานอนแล้วเนี่ย มันจะเก็บรักษาทรงในสภาพทรงกลมไว้ได้งั้นมันจะเป็นลักษณะของความเป็นธรรมชาติของหน้าอกเราสุดท้ายคือตัว ชิปข้างในของเขาตัวชิปเนี่ยมันจะช่วยบอกได้ว่าเอ๊ะเป็นยี่ห้ออะไรนะ ใส่มากี่ซีซีนะใส่ไว้ชั้นอะไรซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลย
อืม อื ม
งั้นไม่ว่าจะผ่านไปสิบปียี่สิบปีเราสามารถที่จะใช้ชิปตัวนี้ช่วยในการ เช็คได้ว่าคนไข้ทำอะไรไปบ้าง
อื
นะทำที่ไหนยังไง
ม ดีมาก
งั้นในแง่ของการพิจารณาสมมุติคนไข้อยากเปลี่ยนถุงอยากอะไรเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น
อืมใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ลีก็กำลังเตรียมตัวที่จะไป up size แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลังทำเสร็จนะคะ บ๊ายบาย